สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นำพาท่านผู้ชมมาที่ สถานีรถไฟหนองวัวเฒ่านะครับ มารับชมการหลีก ขบวนรถ ด่วนที่ 52 นะครับหลีกกับขบวนรถด่วนดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 7 นะครับ ตอนนี้นะครับนายสถานีครับโยกเสาหางหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับประแจติดศอกนะครับ ไม่สามารถสับประแจเป็นท่าทางศอกได้นะครับ วันนี้หลีกรถก็คนเยอะหน่อยนะครับ มี เวร กะเช้าแล้วก็กะกลางคืนนะครับ อยู่ช่วงการสลับเปลี่ยนเวรพอดีนะครับ แล้วก็มีขบวนหลีกกันก็เลย ช่วยกันนะครับ
52เข้ามาไหน
ยกเสา
รอบอก52ก่อน
เสา
รอ52 52รอรอบเสาสักครู่นะครับพี่
ตอนนี้ก็ทำการวิทยุบอกให้ขบวน52นะครับรอหน้าเสานะครับเพื่อยกเสาเข้าทางสองนะครับ ซึ่งเสาเข้าทางสองรับรองว่าหนักกว่าทางหนึ่งแน่นอนนะครับ ต้องใช้แรงในการยกหน่อยนะครับ
ครับ52เข้ารางหลีกแล้วครับรางหลีก
ทางหลีกทางหลีกครับ
สองเคลื่อนตัวเข้าทางหลีกมาแล้วนะครับ รอพ้นประแจแล้วก็ เก็บเสาหางปลานะครับ ขณะนี้ขบวน52ได้คืนห่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รอเข้าหลักเขตปลอดภัยแล้วก็คืนเสาหางปลาทางสองนะครับ เอาละครับคืนเสาสัญญาณหาง ปลาเข้าทางสองด้านเหนือเรียบร้อยนะครับ พนักงานคุมประแจคืนประแจอยู่ในท่าทางที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้ครับก็รอ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 7 นะครับผ่านทางประธานนะครับ รถด่วนพิเศษที่ 7 ผ่านแม่ท่ามา 06 นะครับ
แล้วพอวันนี้นายครับ
นะครับขณะนี้ครับนายสถานีก็นำห่วงไปแขวนเสานะครับแล้วก็แจ้ง เลขลูกตาให้นครลำปางนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการยกเสาเข้าทางหนึ่งด้านใต้นะครับ เพื่อให้ขบวน7ผ่านรางประธานของสถานีนะครับ
17 17 ก็เห็นรถ ก็เห็นรถ เห็นรถ เห็นอะไรนะ และสัญญาณยกสองอันแล้ว เพราะว่าเขาทำอีกเพราะว่าจะยกสองอันเลย
ทันแล้วแหละ มันจะไม่เห็นเลย
อันนี้ขบวนรถด่วนที่ 52 เข้าทางหลีกหนองวัวเฒ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอขบวน 7 ผ่านนะครับขบวน 7 ผ่านแม่ทามา 06 แล้วนะครับ เอาดับไฟขบวน 7 โผล่มาแล้วนะครับ ขบวน 7 ผ่านเสาเข้ามาแล้วนะครับ หลังเคลื่อนตัวผ่านทางประธานนะครับ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งเศส
มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่อยู่ตู้อาหารของ ขบวน 52 นะครับ
เจอคนจีนด้วย คนเรียนไทย
ขบวน 7 ผ่านประแจด้านใต้มาแล้วนะครับ
แล้ว ที่คอยระมัดระวังด้วย
กำลังภูมิแจส่งสัญญาณให้โยนห่วงหน้าสถานีนะครับ
แรงฝรั่งเศสมาแล้วมาแล้ว
รอหน้าเจ๊หน่อย เราไปรอหน้าก่อนแล้ว มาเด้อครับนี่ แต่ขึ้นมันยังเกี่ยวกันเกี่ยวอะไรหน่อย
ครับหลังจาก ขึ้นเสาเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำห่วงทางสะดวกไปให้พขลขบวน 52 นะครับเพื่อทำขบวนออกทางหลีกแล้วก็ ไปยังสถานีต่อไปนะครับ
มันได้ลงจากรางกันเลยเด้อ
ครับพนักงานคุมประแจ ยืนห่วงให้พอขอรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำการเคลื่อนตัวออกจากทางหลีกนะครับ
ไปเลย ไปเร็วไปเร็ว
การทักทายนะครับ ขบวน52ก็มีบชทนะครับ เป็นรถนั่งชั้น 2 นะครับ แล้วก็บชสนะครับ รถนั่งชั้น 3นะครับเคลื่อนตัวออกทางหลีกแล้วเรียบร้อยนะครับ
ทำไมไม่ขึ้นนะครับอ้าวก็รอรถเดินมาไปก่อนไม่เดี๋ยวเขาก็ยกขึ้นแล้ว
โอ้ยไอ
ไปนู่นแล้วครับ เปลี่ยนให้ไฟขบวน เขาเปลี่ยนขบวนรถไฟ52ครับ เขาเปลี่ยนขบวนรถไฟไปออกสถานีแล้วครับ พอเขาหลับไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้โหมันสลับรางแบบนี้แล้วเห็นมันเป็นแบบนี้แล้ว มารถไฟมาค่ะตรงนี้เลย
แล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาแม่บอก
ขบวน52ออกทางหลีกเรียบร้อยนะครับก็เสร็จสิ้นกระบวนการหลีกของสถานีแล้ว